จูนนางฟ้ามายากลนะครับ เป็นนางฟ้ามายากลที่นะครับ น้องใหม่ และก็มาแรงมากนะครับ ในด้านของความสวยนะครับ ความสวยนี่การันตีเลยนะครับว่า มาตรฐานหุ่นนางงามหน้านางงาม เลยครับ นะฮะเจ้าตัวก็มั่นใจว่าตัวเองจะเข้าสู่วงการประกวดนางงาม ในอนาคตนะครับตอนนี้ขอสะสมความรู้หลายๆด้านก่อนนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยครับจูนนางฟ้ามายากล ตอนนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ในช่วงโควิดนี้ก็ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชุดเจ้าสาวนะครับดูความงามของจูนนางฟ้ามายากลสิครับ เด็กในวัย 19 นะครับอนาคตยังไปไกลมากเลยนะครับเส้นทางเดิน อันสวยหรูของจูนนางฟ้ามายากลนะครับจัดเลี้ยงก็อย่าลืมเรียกนางฟ้า มายากลครับไปดูผลงานของจูนนางฟ้ามายากลกันสักนิดหนึ่ง นะครับ
โห สวยทุกคนนางฟ้ามายากลเห็นไหมคะ สวยแบบนี้ โทรเลย
สั้นๆนางฟ้ามายากล
เดี๋ยวใหม่
และนี่ก็คือเรื่องราวของจูนนางฟ้ามายากลนะครับ วันนี้ผมกราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับจากผมฟิลิปครับจัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากล น้องจูน และ พี่ๆรออยู่นะครับบ๊ายบายเย้
จัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ เบอร์ตามนี้เลยค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ